ว่ายย่อจ้า สวัสดีมากๆจ้ะสำหรับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพยากรณ์ดวงสำหรับคนที่เกิดทั้ง 7 วันในเดือนกุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการดูไพ่ออราเคิลกันด้วยว่าสำหรับคำแนะนำด้านความรักในเดือนกุมภาของแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง นะ มันก็ไม่รู้เป็นวาระอะไรก็ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเรื่องความรักมันก็ต้องเข้าธีมเข้าคอนเซ็ปต์กับเขาสักนิดนึงมาจ้า สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อยากจะบอกว่าต้องระวังเรื่องของจิตใจให้มากขึ้น เพราะว่าโดยพื้นฐานคนที่เกิดวันจันทร์แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆ แล้วก็จะมีความแบบแอบดื้อแบบดื้อเงียบสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้ระวังเรื่องของความใจร้อน เพราะว่าอาจจะมีเรื่องผิดพลาดเกี่ยวกับการตัดสินใจเกิดขึ้นได้ แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยมันอยู่ในอารมณ์แบบเหมือนกับ เหมือนคนอกหัก เหมือนคนที่ค่อนข้างจะผิดหวัง หรือว่าเหมือนกับว่าอยู่ในอารมณ์ที่มันค่อนข้างจะนอยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ยิ่งอาจจะตัดสินใจอะไรที่แบบว่าผิดพลาดมากขึ้นด้วยอารมณ์ที่มันแบบไม่เสถียรด้วยอารมณ์ที่มันไม่มั่นคงเท่าไหร่ เรื่องของการเงินดูไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าดูเป็นคนที่เงินเยอะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์คนรอบตัวอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะว่าคือเหมือนกับบางคนอ่ะก็คือทำแต่งานทำแต่งานจนแบบบางทีลืมดูแลคนรอบข้าง หรือบางทีก็แบบไม่มีเวลาดูแลคนรอบข้าง ไม่มีเวลาเติมเต็มความรักของกันและกัน มันก็เลยทำให้แบบว่าจืดจางไปหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็เถอะอาจจะทำงานเยอะจนแบบไม่มีเวลาเจอเพื่อนเลย จากที่เคยเป็นคนแบบว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ก็แบบว่าเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ดูเรื่องของโชคลาภอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบของอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ใช่โชคใหญ่เข้ามา ถ้าใครอยากลองเสี่ยงดวงขอให้ดูเป็นแบบอะไรเล็กๆไม่ใช่แบบว่าลงทุนก้อนใหญ่อะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดแบบได้เล็กน้อยหรือบางทีอาจจะได้เป็นแบบว่าโชคลาภหรือว่าเงินทองของกำนันของฝากของขวัญจากเจ้านายหรือคนรอบข้างก็เป็นไปได้ สำหรับปัญหาโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่แบบว่ามีความเป็นชะนีสูงเซนซิทีฟมากๆเจออะไรนิดหน่อยก็แบบไม่โอเคไม่พอใจคิดมากคือเก่งการมโนมากๆคิดไปก่อนคิดไปก่อนมันจะแย่คิดไปก่อนมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้น จงหยุดคิดและมีสติดึงสติกลับมาแล้วมันจะโอเคขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นอนาคตยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มอีกอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่แบบเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราหรือว่าเรื่องของการออนไลน์การค้าขายการติดต่อกับผู้คนที่มันมากขึ้นการเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆก็คืออาจจะมีเข้ามาในอนาคตแล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องระวังมากๆเรื่องของการกระทบกระทั่งอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าไงเรียกแบบเดินชนไหลกันเฮ้ยยิงตุ้มโป้งตายได้เหมือนกันเพราะประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆแล้วก็เรื่องของอะไรที่แบบว่า ชีวิตต้องมีแผน2เพราะมันอาจจะมีอะไรที่แบบผิดพลาดกระทันหันขึ้นมาได้โดยเฉพาะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจถ้าตัดสินใจผิดพลาดนิดนึงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องของความผิดพลาดเรื่องใหญ่ๆเข้ามาได้เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์อาทิตย์เดือนกุมภาพันธ์ต้องมีสติมากๆส่วนเรื่องของความรักก็อยากจะบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้า รักกัน ถ้าตอนนี้ชีวิตความรักยังอยากให้มันอยู่รอด จงประคองมันไว้ให้ดี แล้วก็พยายามอย่าทำให้มันเกิดเรื่องที่ทำให้แบบว่า แตกแยกกันได้นะจ๊ะสำหรับคนโสด สำหรับตอนนี้อยู่คนเดียวก็แย่แล้ว คิดเยอะแล้ว ถ้ามีแฟนเข้ามาตอนนี้มันจะยาก นะจ๊ะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าไพ่ออราเคิลจะบอกว่ายังไงบ้างสำหรับเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ มา สำหรับคนเกิดวันจันทร์ไพ่ออราเคิลบอกว่า Fruits โอ้ ดวงกุมภาพันธ์จะต้องมีความโรแมนต์เข้ามาแน่นอน เขาเรียกว่าอาจจะสุขทุกข์เพราะรักก็ได้ ถ้าเรื่องของความรักคุณดีเนี่ย เรื่องอื่นคุณก็จะดีไง แต่ถ้าเกิดเรื่องของความรักไม่ดีเนี่ย มันจะน้อยในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถามว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็จะอบอวลไปด้วยความรัก ในของเรื่องของคนวันจันทร์อาจจะมีความโรแมนติกเกิดขึ้น แต่ในความโรแมนติกนั้นก็ต้องดึงสติตัวเองมากๆ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีเกิดเรื่องไม่ดี มันเอฟเฟกต์สมมติว่างอนแฟนแล้วทำงานไม่ได้ มันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นจงดึงสตินะจ๊ะ มาสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เกิดวันอังคารจะบอกว่า เรื่องของการเงินเนี่ยดูไม่น่าต้องเป็นห่วงเท่าไหร่เลย เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานก็ได้เงินเยอะหรือแบบว่าคือเป็นคนที่แบบว่าเรื่องของการเงินไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้น แต่ที่มันจะต้องห่วงก็คือ คุณต้องระวังในการคบคน อย่าคบใครหรือว่าอย่าเอาใครเข้ามาเพราะความเหงา เพราะมันอาจจะทำให้ชีวิตคุณอะมันไม่โอเค คือคนวันอังคารบางทีก็จะแบบก็จะดื้อบางทีเหมือนกับถ้าคนอื่นห้ามว่าคนเนี้ยไม่เอาไม่ดีไม่ควร แต่ถ้าเกิดคุณดื้อที่จะ หัวชนฝาเหมือนกับบางทีเจอไม่ดีอ่ะคุณก็ยังจะดื้ออยู่อ่ะมันก็เลยจะเอฟเฟกต์กับอะไรหลายอย่างที่มันจะเข้ามาประมาณนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือ คุณต้องระวังเรื่องของคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจ คนที่เข้ามาด้วยการหวังผลประโยชน์หรือแบบอยากได้อะไรจากคุณสักอย่างอะไรเงี้ย พอเขาได้เสร็จแล้วเขาก็จะไป เพราะฉะนั้น ต้องระวังในการคบคนมากๆ แล้วก็ใครเตือนอะไรก็จงช่วยฟังคนรอบข้างบ้าง อย่าดื้อมาก แล้วก็อีกอย่างนึงคือ อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยเรื่องของการเงินมันมาดี ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมันก็อาจจะแบบ ห่างๆไป ห่างๆไปหน่อย ประมาณนั้น ก็เลยความรู้สึกว่าพอเกิดความเหงา แล้วก็แบบอยากได้ใครแบบเข้ามาเติมเต็มเข้ามาอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องระวังในการคบคนด้วย ปัญหาอื่นๆที่จะผ่านเข้ามา มันจะเป็นปัญหาที่แบบปัญหาน่าหงุดหงิดน่าแบบ มันไม่ได้ดั่งใจ ไอ้ที่เราอยากได้มันก็ไม่ได้ ไอ้ที่เรา ไม่ได้อยากได้มันก็เข้ามาว่ะ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นควรรอเวลาที่มันใช่ ถ้ามันถึงเวลาของมันอ่ะ มันจะเข้ามาเอง ไม่ว่าจะเรื่องของอะไรก็ตาม รวมถึงปัญหาต่างๆรอบข้างอะไรเงี้ย รอเวลา แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง ความรักของคุณอะที่มันแบบเหมือนกับมันจืดจางที่มันดูแบบว่าไม่ค่อยโอเคอะเพราะบางทีอะคุณไม่ค่อยใส่ใจหรือบางทีคุณเหมือนกับถ้าเหมือนไม่แคร์เขาเลยถ้าเหมือนแบบเธอไม่รักฉันเลยเธอไม่เคยจะหึงไม่เคยจะหวงไม่เคยจะหวงอะไรฉันเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลับมาแล้วก็แบบว่าดูแลเขาบ้างใส่ใจเขาบ้างอะไรเงี้ยแสดงความรู้สึกว่าเฮ้ยเธอมีความสัมพันธ์กับฉันอะไรเงี้ยมันก็จะโอเคอนาคตสำหรับคนที่เป็นผู้ชายบอกเลยว่าคุณจะต้องอยู่ใต้อำนาจของผู้หญิงส่วนคนที่เป็นผู้หญิงคุณก็คือจะ ได้รับความเกรงอกเกรงใจจากผู้ชายนั่นเองรวมถึงไม่ใช่แค่แบบ คู่รักนะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับอะไรอะบริวารเรื่องของลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายก็อาจจะต้องแบบว่าโดนกดขี่โดนใช้งานนิดเยอะนิดนึงสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าต้องคุมลูกน้องเยอะๆอะไรเงี้ยก็ว่าไป นั่นแหละก็คือสิ่งที่ต้องระวังของคนที่เกิดวันอังคารก็คือเรื่องของความรักเลยอาจจะเป็นเรื่องของแบบว่าอยู่ดีๆฉันก็ไปปนในความรักในความสัมพันธ์ที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วก็คือ พยายามชัดเจนว่าฉันมีคู่จ้ะฉันมีคู่ฉันมีคู่กูมีแฟนจ้าอะไรเงี้ย ประมาณนั้นสำหรับคนที่แบบยังโสดก็ เหมือนกับว่าอ๋อฉันไม่สนจ้ะฉันไม่สนฉันไม่สนฉันไม่สนใจจ้าฉันทำงานจ้าอะไรเงี้ยพยายามชัดเจนแล้วชีวิตอาจจะดีขึ้นต่อไปไปดูเรื่องของความรักดีกว่าว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับคนที่เกิดวันอังคารบ้างสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนะจ๊ะ เขาบอกว่าเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะหนีคุณก็จะหนีไม่พ้นเพราะว่าอีกภายในไม่กี่อาทิตย์เนี่ยคุณจะต้องเจอกับเรื่องราวของความรักแน่นอนไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งยังไงเรื่องของความรักมันต้องมาหาคุณแน่นอนหรือถ้าใครกำลังรอความตอบรอความชัดเจนของความสัมพันธ์ภายในไม่กี่อาทิตย์นี้ก็คือแบบภายในกุมภา มันต้องมาแน่ๆมันต้องมีคำตอบให้คุณแน่ๆ โอ้ คนที่เกิดวันพุธอยากจะบอกว่าคุณต้องแบบ ชีวิตต้องมีแผนสำรองอะแผน2แผน3แผน4แผน5แผน6ไปยังแผน10เลยก็ได้เพราะว่าอย่างแรกคือเรื่องของการเงินของคุณอะมันระวังการ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องของการเงินของคุณอะมันอาจจะมีเรื่องของการติดตามหนี้สินหรือว่าการทวงหนี้ทวงสินหรือว่าเคยไปติดอะไรใครเขาว่ารวมถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรรวมถึงเรื่องของ การช่วยเหลือด้วยนะเหมือนกับว่าใครเคยช่วยเหลือเราไว้เขาก็จะแบบว่ามาทวงบุญคุณทวงว่าแบบต้องให้ฉันสินู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยหรือคนที่จะแบบมายืมเงินเงี้ยจะบอกว่าเฮ้ยเคยช่วยกันเคยนู่นเคยนั่นเคยนี่ทำไมแบบไม่ช่วยเหลือกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีแบบนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็ ให้ระวังเรื่องของการลงทุนมากๆเรื่องของ partner เรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของเพื่อนถ้าจะมีคนมาชวนลงทุนช่วงเนี้ยปฏิเสธเลยไม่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 อย่างเดียวช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะเป็นในโชคดีในเรื่องของการลงทุนเรื่องของแบบการเริ่มต้นอะไรใหม่คืออย่าพูดถึงดวงเลยดูถึงแบบสภาพเศรษฐกิจทุกวันเนี้ยมันก็แบบว่าเฮ้ยมันก็ไม่ควรเริ่มต้นอะไรใหม่ปะวะใครจะบอกว่ามาเริ่มมาลงทุนด้วยกันแบบว่าเฮ้ยได้กำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยไปเสร็จเลยช่วงนี้ดวงคุณก็ไม่ใช่ที่แบบที่จะเหมาะกับเรื่องนั้นแล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจทั่วไปเนี่ยก็ไม่ต้อง จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะจะแบบคริปโตเรื่องอะไรอย่าเพิ่งยังไม่ใช่จังหวะที่ดียังไม่ใช่จังหวะที่ดีของคุณ ว่าไปแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่คุณตั้งหวังตั้งใจอะมันจะเหมือนกับรู้สึกว่าคุณจะได้มันยากมากๆเว้ยคือแบบ ไม่รู้ว่าแบบมันจะยากอะไรขนาดนี้แล้วก็เรื่องของคู่แข่งในอนาคต คุณก็อาจจะเจอคู่แข่งที่เรียกว่าแบบสู้กัน มันมากอะสู้แบบเหมือนกับออกรบสู้รบต้องสู้รบทุกวันกลับมาต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดอะไรเงี้ยกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างคือถามว่ามันจะ success ไหมคือเปอร์เซ็นต์ในความ success อะคือถ้าคุณเริ่มอะถ้าคุณสู้ยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละอาจจะน้อยแต่ก็คือต้องสู้ต่อไปช่วงนี้คือแบบต้องสู้สู้สู้ชีวิตต้องต่อสู้อย่างที่บอกคือต้องระวังให้ดีรวมถึงเพื่อนของเราด้วยใครที่เราคิดว่ามันเป็นเพื่อนใครที่เราคิดว่าแบบ เฮ้ยไว้ใจได้อย่าไว้ใจทุกอย่างถ้าคุณจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องเอกสารคุณต้องชัดเจนทุกอย่างมันต้องเป๊ะจะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนกันไว้ใจไม่ได้คุณจะต้องมีเอกสารทุกอย่างชัดเจนอันไหนช่วยคือช่วยอันไหนธุรกิจคือธุรกิจอันไหนให้คือให้ทุกอย่างมันต้องชัดเจนนะจ๊ะ ต่อไปไปดูเรื่องของความรักบ้างว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับคุณ เรื่องของความรัก เขาบอกว่ารออีกสักปีนึงก็ดีนะ <laughs> A year from now คือแบบเหมือนกับว่าคนที่เกิดวันพุธถ้าเกิดจะลองหาความรักก็ อีกสัก1ปีค่อยว่ากันนะน่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่าถ้าเกิดอันนี้คือดูรวมๆนะถ้าเกิดว่าใครแบบอยากดูเฉพาะเจาะจงก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่สำหรับช่วงนี้ดูจากไพ่ปัญหาแล้วอะปีนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องมีแฟนอีกทีนึงนะ คนที่เกิดวันพฤหัสเขาบอกว่าในเรื่องของเงินของคุณคือดีมากคุณมีดวงเศรษฐีคุณมีดวงของความแบบว่าประสบความสำเร็จทางด้านของการเงินมากๆใครที่ทำธุรกิจก็ค่อนข้างมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากๆใครที่ทำงานเรื่องของข้าราชการหรือพนักงานประจำมีโอกาสมากๆที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเร็วๆนี้ประมาณนี้อีกอย่างที่ต้องระวังมากๆก็คือสถานการณ์ช่วงนี้หลายคนอาจจะตกงานหลายคนอาจจะแบบมีปัญหาคือไม่เข้าใครไม่ออกเจอปัญหาหนักๆอยู่แต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพ้นในเดือนนี้ไปแล้วอ่ะมันจะต้องมีสิ่งดีๆสิ่งที่มันดีกว่าเดิมอ่ะเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกำลังสู้อยู่กับความดื้อดึงของคนรอบข้างอย่างเช่นแบบว่าพ่อแม่พี่น้องบอกว่าไปอย่างนี้สิอย่างนี้มันถึงดีอย่างนี้มันต้องดีอย่างนี้มันจะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งบางทีคุณก็จะบอกว่าไม่ ฉันไม่อยากทำอย่างนั้นฉันไม่ได้อยากทำอย่างนั้นซึ่งก็อ่ะนั่นแหละมันคือสิ่งที่คุณต้องสู้เพื่อชีวิตของคุณเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์เซนซิทีฟอารมณ์ความอ่อนไหวคือบางทีคุณอาจจะเหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนแบบยอมคนมากไปคนรอบข้างมาเลยบางทีก็ <gasps> ทำไมเขาคิดกับฉันอย่างนั้นอะไรเงี้ยบางทีคุณต้องโนจากสละไปฉันต้องเข้มแข็งฉันต้องแกร่งคุณเป็นคนที่ต้องบางทีจะต้องมีความใจร้อนขึ้นมาบ้างบางทีคุณก็เย็นเกินไปคุณก็นิ่งเกินไปคุณต้องแบบรู้สึกใจร้อน active ขึ้นมาบ้างชีวิตคุณจะได้แบบว่าเจออะไรดีๆหรือว่ามันข้างไฟกับคนแบบว่ามันต้องแบบสู้เพื่อตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณตั้งหวังตั้งใจเอาไว้บางที มันจะได้ในสิ่งที่คุณไม่อยากได้เว้ยคิดซะว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราย่อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอก็รับผิดชอบแล้วก็ทำมันให้ดีละกันเพื่อที่ผลลัพธ์มันจะออกมาดีนะจ๊ะประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสว่าไปมาดูกันบ้างว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ เฮ้ยเป็นอีกคนที่ได้โรแมนต์อีกแล้วก็คือเดือนกุมภาพันธ์อ่ะคือเป็นคนที่ต้องแบบว่ามีความโรแมนติกเกิดขึ้นในชีวิตแน่นอนคือพื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสอ่ะมันมีเรื่องของความที่เกิดวันคู่ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็จะแบบมีสติในเรื่องของความรักเนี่ยมากกว่าวันอื่นๆนิดนึงนิดนึงประมาณนี้แต่ว่าก็อย่าให้ความรักบังตาแล้วกันนะจ๊ะเพราะเรื่องของความหลงเนี่ยบางทีแบบก็ไม่เข้าใครออกใครก็ต้องระวังนิดนึงประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยู่ในถ้าเกิดคนที่มีคู่อ่ะก็น่าจะแบบหวานชื่นแน่นอนแต่ก็คือแบบก็อาจจะก็ต้องระวังละกันอย่าให้เรื่องของความรักมันไปปนกับเรื่องอื่นส่วนคนที่โสดก็น่าจะมีอะไรให้มันแบบมากระชุ่มกระชวยหัวใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักที่เกิดจากแบบ แฟนหรือความรักที่เกิดจากคนรอบข้างหรือแบบความรักในรูปแบบอื่นๆก็ว่าไปอะไรที่เป็นความรักก็คือสิ่งนั้นมันจะดีมากๆในเดือนของกุมภาพันธ์นะจ๊ะ ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์จ้า คนที่เกิดวันศุกร์จะบอกว่า พื้นดวงในเดือนกุมภาพันธ์คุณเป็นคนที่มีดวงนารีอุปถัมภ์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าใครเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็ต้องเหมือนกับว่า อาจจะต้องแบบ support คนอื่นต้องไปดูแลคนอื่นเป็นคนที่แบบจัดแจงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือสิ่งที่คุณ happy นะคุณชอบดูแลคนอื่นอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่สำหรับผู้ชายก็เหมือนกับว่าก็จะมีผู้หญิงเนี่ยคอยดูแลคอยช่วยเหลือคอย support ด้านต่างๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณอยากจะแบบดูแลตัวเองให้แบบว่าให้แบบตัวเองดูดีขึ้นอยากจะแบบว่าดูแบบเป็นคนที่แบบมีความแบบใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาการแต่งกายหรือแบบว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพอะไรพวกนี้คือแบบมีความรู้สึกว่าอยากให้แบบตัวเองแบบดูดี ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็อยากให้ระวังเรื่องของการเดินทางเอาไว้บ้างหรือบางทีเหมือนกับว่าอาจจะแบบเดินทางบ่อยจนแบบไม่มีเวลาส่วนตัวหรือบางทีแบบเดินทางบ่อยจนแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยหรือเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศชาวต่างที่ใช้แบบใช้ภาษาต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปก็จะบอกว่าก็จะมีแบบปัญหาพิพาทในเรื่องของการสื่อสารก็ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของแบบ miscommunication ประมาณนี้สิ่งที่อยากให้ระวังก็คือให้ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายมากกว่าโดยเฉพาะใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรใครที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ต้องให้ระวังมากๆเพราะว่า ระวังเรื่องของการงานจะมากระทบจนทำให้แบบว่าโรคเก่ากำเริบอนาคตน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นใครที่ไปสมัครงานใหม่ใครที่แบบอยากเปลี่ยนงานหรือว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจและมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะดีมีแนวโน้มไปในทาง ที่ดีเกิดขึ้นประมาณนี้แต่ว่ากว่าจะถึงตรงนั้นน่ะกว่าจะ success บอกเลยว่าคุณต้องเหนื่อยมากคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องได้เงินได้ความสำเร็จมาจากการด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยของแบบหยาดเหงื่อแรงงานถึงจะต้องแบบสาดเหงื่อเข้าไปต้นไม้ของความ สำเร็จของคุณถึงจะแบบเติบโตขึ้นมาประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายเขาเรียกว่าการเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้พบกับ คนที่ชอบหรือว่าคนที่แบบคนที่ถูกใจหรือคนที่เป็น partner กันได้อาจจะไม่ใช่เรื่องของแค่เรื่องของคู่อย่างเดียวนะ partner คือ partner ธุรกิจที่ดีคนที่จะมาช่วยแบบช่วยแชร์ความคิดอะไรเงี้ยทั้ง partner ในเรื่องของชีวิตคู่แล้วก็ partner ธุรกิจคุณอาจจะเจอจากการเดินทางก็เป็นได้แต่ว่าจะบอกว่าคนนี้ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเจอคนที่แบบอารมณ์แบบติสนิดหนึ่งโดยเฉพาะคุณก็คือค่อนข้างจะติสอยู่แล้วก็คืออาจจะเป็นคู่ติสนิดนึงนะอาจจะแบบ ต่างคนต่างติสต่างคนแบบว่าต้องแบบมานั่งแบบสื่อสารกันด้วยสายตาแบบว่าคุณคิดยังไงฉันคิดยังไงอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นแหละก็สไตล์ใครสไตล์มันถ้าเกิดชอบแบบไหนก็ยินดีด้วยคุณก็จะเจอคนที่แบบว่าติสเช่นเดียวกันเพราะว่าพื้นฐานคุณในของเกิดวันศุกร์ก็คือติสอยู่แล้วนะจ๊ะว่าไปแล้วก็ต่อไปจะเป็นดูดวงความรักจากไพ่ออราเคิลสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์จ้ะ ขึ้นว่าไพ่ success จ้าเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์รับรองว่า success ประสบความสำเร็จแน่นอนความว่า success อาจจะไม่อาจจะแบบคือแน่นอนแหละใครที่แบบว่ามีคู่อะไรก็คืออาจจะมีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่างอยู่แล้วใครที่แอบรักแอบชอบใครก็อาจจะประสบความสำเร็จประสบความ สดชื่นก็คือประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะได้แบบมีคู่รับเดือนแห่งความรักนี้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรคือความสำเร็จบางทีอาจจะมาในแง่ของความที่แบบว่าความสามารถทุกอย่างมันได้ชัดเจนและเคลียร์หมดแล้วหรือบางคนอาจจะอยากตัดใครบางคนออกจากชีวิตคือคนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จจ้ะก็จะแบบเขาก็จะออกไปจากชีวิตของคุณตามที่คุณตั้งหวังตั้งใจแน่นอนนะจ๊ะกับไพ่ success ใบนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะบอกได้คำแรกก่อนว่าช่วยลดความดื้อลงมาหน่อยช่วยลดความดื้อลงมานิดนึง พยายามฟังคนรอบข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะแบบว่าช่วยอะไรพูดอะไรก็ช่วยฟังก่อนนิดนึงอะไรอย่างงี้เพราะว่าอย่างแรกคือเขาเรียกว่าปัญหาของคุณมันจะมาจากความที่แบบว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าดื้อแบบไม่ฟังใครเลยเว้ยหรือบางทีก็เป็นคนที่แบบว่าฉันต้องเอาฉันต้องได้ฉันต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ไม่มีการยืดหยุ่นไม่มีการผ่อนผันอะไรเลยประมาณนั้นแล้วมันก็เหมือนกับว่าบางทีคนรอบข้างอ่ะมันก็บางทีมันก็ไม่ได้โว้ยบางทีมันก็ต้องแบบยืดหยุ่นกันบ้างโว้ยอะไรเงี้ยหรือบางทีก็ต้องฟังกันบ้างโว้ยประมาณนี้นั่นแหละแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือบางทีเป็นคนที่แบบว่ายึดมั่นในความคิดตัวเองได้แต่บางทีมันต้องแบบมีจุดยืดหยุ่นบ้างแต่ มาตรฐานมันก็คือมาตรฐานก็คือเข้าใจแต่ว่าบางทีมันต้องแบบอ่ะหาเวอื่นไหมมันคือแบบช่วยกันหาเวที่มันจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าจะต้องเอาแบบนี้ด้วยวิธีนี้อย่างนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยก็คือช่วยลดลงมาหน่อยชีวิตคุณอาจจะ happy ขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะแล้วก็อยากจะให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วย โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดแหละหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดคุณแบบดื้อแบบ <laughs> ไม่ยอมอะไรขนาดนั้นคือความเครียดต้องมาหาคุณแน่นอนแบบพออะไรไม่ได้ดั่งใจคุณจะแบบ จะเอาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างคือใครที่มีโรคส่วนตัวอยู่แล้วเอ้ยโรคส่วนตัวไม่ใช่ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องระวังด้วยว่าโรคเก่าจะกำเริบขึ้นมาแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของคนที่แบบว่าพักผ่อนน้อยทำงานเยอะอะไรเงี้ยแบบโรคนอนไม่หลับหรือบางทีแบบจะแบบเครียดลงกระเพาะลำไส้แปรปรวนอะไรเงี้ยก็ต้องระวังไว้ด้วยอย่างนี้คือ อยากให้คุณรู้จักที่จะทำบุญ ทำทานหรือว่าแล้วแต่นะ ต่างคนต่างศาสนาแต่ศาสนาอะไรก็ว่าไปก็คือทำบุญในเวในวิธีที่คุณเชื่อเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอคุณแบบว่า มีความเครียดมากๆมีความอีโก้สูงๆมีความแบบว่าอยากมีอยากได้สูงๆอย่างเงี้ย เราอาจจะลดมันด้วยแบบลดอัตราด้วยธรรมะลดอัตราด้วยคำสอนของแบบของศาสดาของแต่ละศาสนาหรือถ้าคุณไม่มีศาสนาอะไรเลยคุณจำไว้หนึ่งคำหนึ่งว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นการให้ด้วยของแบบการให้ทานการให้เงินการให้นู่นนั่นนี่การให้ใจการให้ความใส่ใจหรือว่าการให้ความเมตตานั่นก็คือการให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะจ๊ะฝากไว้หนึ่งคำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์จ้ะอนาคตเขาเรียกว่าคุณอาจจะมีเวใหม่ๆหรืองานใหม่ๆเข้ามาวิธีใหม่หรือว่าตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหรือแบบมีเป้าหมายในการทำอะไรสักอย่างอาจจะเกี่ยวกับของการสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะว่าช่วงนี้ คุณอาจจะแบบว่าอยากทำให้ครอบครัวของคุณอ่ะมันเป็นครอบครัวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดคนที่มีแฟนอาจจะแบบว่าอยากจะขอแต่งอยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวอยากจะมีลูกแล้วก็จะอยากสร้างความมั่นคงในชีวิตหรือถ้าเกิดใครเป็นโสดเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอยากให้ครอบครัวที่บ้านเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็คือแบบมันก็มีเวที่มันก็คือวันหนึ่งมันก็คือก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ดังใจแหละแต่คืออย่างที่บอกว่าระหว่างทางนั้นน่ะก็ช่วยแบบว่า <laughs> ช่วยยืดหยุ่นกับชีวิตตัวเองบ้างอะไรเงี้ยชีวิตจะได้แบบไม่เครียดไปประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็เขาเรียกว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณตั้งใจตั้งหวังไว้อุปสรรคปัญหามันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นคุณคงจะแบบฝ่าฟันมันไปด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักเข้าใจคนรอบข้างคุณด้วยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ง่ายขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นหรือว่ามีการประสบความสำเร็จที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นทั้งตัวคุณเองและคนรอบข้างนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์จ้ะ มา สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ไพ่ออราเคิลบอกคุณว่า Proof Compromise คือแบบ <laughs> อย่างที่บอกเลยเห็นไหมบอกว่าเราต้องยืดหยุ่นและประนีประนอมกันนะจ๊ะถึงแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรใดก็ตามเรื่องความรักก็ด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะแบบคาดหวังทุกอย่างเป๊ะๆในเรื่องความรักมันไม่ได้มันต้องมีความยืดหยุ่นกันบ้างมันต้องมีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจคนอื่นกันบ้างนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่างแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือคุณจะต้องเหมือนกับว่าใส่ใจเรื่องของครอบครัวที่บ้านเพราะว่าตอนนี้คุณน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเกิดขึ้นกับที่บ้านคุณเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของอาจจะหรืออาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้ที่บ้านมันรู้สึกขาดความมั่นคงเหลือเกินหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านแบบจิตใจอารมณ์หรือเรื่องของทางด้านธุรกิจอะไรอย่างอะไรหลายๆอย่างประมาณนั้นหรือบางทีคุณก็อาจจะเหมือนกับว่าพอเหมือนกับถ้าคุณทำงานมากไปจนไม่ได้ใส่ใจคนที่บ้านเงี้ยความสัมพันธ์อาจจะ drop ลงจนบางทีทำให้แบบเรากลายเป็นคนแปลกหน้าแล้วก็พอมีปัญหาอะไรเงี้ยมันคุยกันไม่ได้มันก็เลยกลายเหมือนกับเกิดเป็นปัญหาเกิดขึ้นประมาณนั้นแล้วก็เขาเรียกว่า ช่วงเนี้ยคุณน่ะน่าจะอยู่กับถ้าเป็นเรื่องของการทำงานคุณก็จะอยู่กับ partner อยู่กับเพื่อนที่ร่วมงานหรือบางทีสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรเงี้ยซะมากกว่าที่จะกลับไปอยู่กับครอบครัวของคุณด้วยซ้ำไปประมาณนี้แล้วก็ สำหรับเรื่องดีๆก็คือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าเรื่องของอสังหาเรื่องของที่แบบงานซื้อมาขายไปงานที่ต้องแบบไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแบบมีอะไรระยะยาวเงี้ยช่วงนี้เรื่องของการทำงานคุณมันจะดีค่อนข้างมากเลยนะแต่อย่างที่บอกว่าพองานมันดีเงี้ยความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะ drop ลงไปด้วยหรือว่าช่วงนี้ใครที่อยากลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรเดือนนี้ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูคุณเป็นคนเดียวใน7วันเลยที่แบบมีไพ่ของเรื่องโชคลาภเข้ามา เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งของคนที่ ร่วมงานกันก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกันหรือบางทีกับการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างอะไรเงี้ยคือบางทีอาจจะไม่ใช่แบบทะเลาะกันด้วยปัญหาใหญ่แต่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับในชีวิตกันเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบเหมือนกับว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้เลยไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เล็กน้อยก็ไม่ได้คือแบบว่าหรือบางทีอะไรที่มันได้ก็แบบกว่าจะได้มันก็ยุ่งยากเหลือเกินอะไรเงี้ยทำไมแบบว่าทำให้มันง่ายๆไม่ได้วะอะไรเงี้ยคุณก็จะแบบรู้สึกแบบ ก็จะเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆแต่สุดท้ายคุณก็จะฝ่าฟันไปได้ด้วยดีแหละโปรเจกต์อะไรหลายอย่างที่ทำอยู่มันก็จะประสบความสำเร็จ success ได้ด้วยดีประมาณนั้นอนาคตชีวิตของคุณยังไม่ง่ายมันมีเรื่องของการแข่งแย่งแข่งขันเรื่องของแบบเรื่องของการแย่งชิงเรื่องของแบบมีเรื่องของคู่แข่งเข้ามาอีกในอย่างแน่นอนแล้วก็อย่างนึงคือคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความรุนแรงในเรื่องของอารมณ์นิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบความแบบอาจจะขึ้นง่าย <laughs> อยู่ดีก็ปีนขึ้นมาอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะแบบ <laughs> อารมณ์รุนแรงทางเพศสูงอะไรเงี้ยก็ว่าไป ก็แล้วแต่นะจ๊ะถ้าเกิดว่าคู่คุณโอเคก็โอเคแต่คู่คุณไม่โอเคคุณต้องอาจจะแบบปรับลงบ้าง <laughs> ก็ว่าไป สุดท้ายมาดูไพ่ออราเคิลกันจ้า Take action จ้ะ ถ้าอยากมีคู่ถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักคุณต้อง take action คุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วเขาจะมารักหรือว่าอยู่เฉยๆเขาจะรับรู้ว่าคุณรักนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขารู้ว่าคุณรักแล้วก็ใส่ใจแต่ถ้าเกิดคุณยังโสดแล้วก็ยังไม่อยากมีใคร ก็แล้วแต่ก็ว่าไปประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดอยากมีอยากได้คนมาเป็นคู่คิดก็ควรจะที่จะทำอะไรสักอย่างนะจ๊ะ จบแล้วจ้ะสำหรับการพยากรณ์ดวงของทั้ง 7 วันในเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็บอกมาละกัน หรือว่าอยากจะให้ทำนายเรื่องของอะไรเพิ่มก็ว่ากันไปนะแล้วก็สุดท้ายไม่ท้ายสุด
สำหรับใครที่ถามมาเรื่องเลขดีเลขเด็ดนะจ๊ะณเวลานี้ไม่มีใครมาแรงเท่าพี่เขาแล้วจ้ะ สำหรับพี่ไข่ของเรามาลองดูกันว่าพี่ไข่จะให้เลขอะไร โอมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภาพวันตุเมขอให้เลขดีเลขเด็ดขอให้ทุกคนถูกหวยรางวัลใหญ่กันนะจ๊ะ